เดี๋ยวจะบินไปหาฉันจะบิน
รอเอ้ยก็รอด้วย
จะบินเปล่า
ครับ
เออมันเหมือนปีนต้นไม้นี่ว่าหาระเบิด
กลัวนะครับลงมาข้างล่างครับลงมาข้างล่าง
เฮ้ยอย่าเพิ่งนะอยู่ในกรงกันอยู่บ้าอยู่ในกรงมาน่ะ
ไม่ได้อยู่ในกรง
เดี๋ยวครับลงมาครับลงมาเร็ว
เอาหนูว่าอยู่ในกรงจะได้ยิงอย่างสะใจ
ไปแล้วครับตอนนี้ผมจะออก
มาท่า
ก็อยู่นะ
ไปเมืองนะครับ
มาท่า
เฮ้ยตกแมปนะครับ
ตกแมปนะครับตก
ตายปะ
เราไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหน
ไม่ตายนะครับไปเมืองดีกว่าไปหาแสงอาทิตย์
เอ้ยอยู่ในเนี้ยฟาด
เออ ตามไปเขาบางกัน
ไปได้ทุกที่นะครับถ้าบั๊กได้ไปได้
ไอ้เจมเกียน
ลองบักกัน
ทุกที่
วะ
เอ้ยอ้าวบักนี่นะ
เจมเกียนวะ
ลองบั๊กลงพื้น ไม่ได้นะบั๊กลงพื้นไม่ได้
อะไร5 วันเลย
เยอะเลยก็
บั๊กไหนไม่ได้ครับลงมาก็เหมือนเดิม
อะไรนะ นี่ super bug ครับ super bug
เราจะไปกวนเขากันนะครับ แล้วเราขึ้นได้
มาแล้วครับ super bug ครับ2 2 3 8
เราอยู่ข้างใต้คือหนึ่งนะ
ฝาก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 
สวัสดีครับ
เอาแล้วครับ
วันนี้ผมอยู่กับทีมงานการบัคของแคนแอสซัสซินนะครับแนะนำตัวหน่อยครับทีมงาน
สวัสดีครับ
แล้วใครมัน
คนเดิม
ดูครับเนี่ย
ครับ
เฮีย เฮียมากเลย
Emerald and Crimson, Attorneys at Law.
ก็ถ่ายคลิปเสร็จยัง
บักลงใต้พื้นนะบัก
ครับ ครับ
จะเสร็จแล้ว ก็นี่เริ่มมีเสียงนะครับว่าบักเสร็จยัง ไม่โคตรล็อกนะครับ ก็มีแค่นี้ครับวิธีบักฮะ ก็จบคลิปเท่านี้
จะหาที่บัก